เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นนะครับ ติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยนะครับ เราจะลบคลิปออกให้ทันทีครับ สวัสดีครับ คลิปนี้ผมมาชี้เป้ารถสวยๆนะครับ คันนี้เป็นรุ่นยอดนิยมครับ Toyota เอ็กซิเออร์ ปี 97 นะครับ รถบ้านแท้ๆ เครื่องดีเกียร์ออโต้ครับ แอร์เย็นภายในสวย สีใสๆนะครับ สีเดิมๆบางๆ รถใช้น้ำมันล้วนครับ ภาษีเต็ม เครื่องเพิ่งเปลี่ยนมานะครับ ลงเล่มเรียบร้อยแล้วครับ ถือว่าเอาไปใช้กันอีกยาวๆเลยนะครับ เอกสารเล่มชุดโอนมีให้ครบนะครับ พร้อมใช้เลยนะครับ โอนได้ปกติครับ พร้อมใช้งานครับ เติมน้ำมันอย่างเดียวขี่ได้เลยครับ พิกัดดูรถอยู่ที่อ่างศิลาชลบุรีนะครับ ท่านใดสนใจก็ไปดูทดลองขับได้ครับคันนี้ เครื่องเป็นเครื่อง 2.0 นะครับ เครื่องโคโรนานะครับ เครื่องบล็อกเดิม เกียร์ออโต้เบาะผ้าครับ สวยสะอาดเลยนะครับ นะครับ หน้าต่างไฟฟ้านะครับ สะอาดทั้งหน้าหลังครับ เบาะเล่มเอกสารชุดโอนมีครบๆครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อเจ้าของได้เลยนะครับ เบอร์โทรก็อยู่ใต้คลิปเช่นเดิม ถ้าหาไม่เจอคลิกที่ชื่อคลิปได้เลยครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ